สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมโอเล่888นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับกับ ช่องทาง YouTube นะครับผมนะโอ้หายไปนานนะครับหลายเดือนนะครับก็ไม่ได้ไปไหนครับก็พากมวยทุกวันนะครับ อยู่บนล็อกแล้วก็ทุกเวทีนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ มีเวลานะครับนะช่วงนี้ก็ ติดไก่ชนนะครับติดไก่ชนไม่ค่อยได้มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับต่อไปนี้ก็จะมาลง วิเคราะห์วิจารณ์ มวยไทย7สีล่วงหน้านะครับไว้ให้สมาชิกเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะได้หาข้อมูลดีๆนะครับ ไว้เป็น การบ้านนะครับไว้เป็นข้อมูลให้สมาชิกประกอบการเล่นในสายนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ ตัวช่วยดีๆนะครับภาคสดติดขอบเวทีทุกเวทีนะครับนะช่องนี้ช่อง7ก็เข้าเวทีได้แล้วนะครับก็ รายวันนะครับวันอาทิตย์นะครับ300 บาทนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เดือนละ 1,200 บาทนะครับส่วนท่านใดเล่นมวยทุกวันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 1,500 บาทนะครับชอบแบบไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์กลางครับ0648735344ครับ0648735344นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เบอร์ส่วนตัวผม0935392944ครับ0935392944นะครับแล้วก็ฝาก องค์กรของผมด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกดีๆนะครับโอนไวนะครับทันใจเปิดราคากลางอากาศให้ออกตัวได้ นะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893ยอดสมาชิกก็100กว่าท่านนะครับหมุนเวียนกันนะครับสนุกโอนไวแน่นอนนะครับผมนะก็อย่าลืมด้วยนะครับก็อาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมครับมวยรักมวยชอบล่วงหน้านะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีของผมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะก็ต่อไปนะครับ ทุก อาทิตย์นะครับจะวิเคราะห์วิจารณ์ ชอบก่อนช่างล่วงหน้านะครับให้สมาชิกทุกอาทิตย์นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับ ตัวช่วยนะครับหรือว่ากลุ่มมวยพักยกนะครับก็ add ID Line มาได้นะครับ OLE 2893ครับ OLE 2893นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือการบทวิเคราะห์วิจารณ์ชอบก่อนช่างล่วงหน้านะครับถึงวันมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหวังว่าสมาชิกคงเข้าใจนะครับนี่คือแนวทางทัศนะนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลดีๆนะครับอยากรู้ทันเหตุการณ์ก็อย่าลืมนะครับเบอร์ กลาง0648735344 0648735344 ฝากไว้ด้วยอ่ะมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่11ธันวาคมครับ2565ก็จะสิ้นปีแล้วเร็วเหลือเกินนะครับก็ อาทิตย์นี้ก็จัดไว้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเข้าเวทีกันประมาณ 30-40 ท่านนะครับสำหรับเซียนมวยภาคหูนะครับนะก็ภาคสดติดขอบเวทีก็เท่ากับมวยนี่ภาคในเวทีได้ทุกช่องนะครับนะก็อาทิตย์นี้เหมือนเดิมนะครับก็ไปภาคเวทีเหมือนเดิมช่อง7สีเอามาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกเลยนะครับนะก็เสียงอาจจะ ไม่ดังเท่าไหร่นะครับผมพอดีก็เดี๋ยวก็จะเอาหาไมค์มานะครับก็หวังว่าจะพอฟังได้นะครับนะคู่แรกก็เป็นการชกระหว่างทางด้านมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์โอ้มานักต่อยมานานนะครับทางด้านเจ้ามหาหินนี่ ไฟนี้ต่อยกันที่พิกัด114 ปอนด์เป็นมวยจากยโสธรนะครับซ้อมเกียรติเพชรนะมีพี่นักบินอะไหล่ยนต์นะครับมาซ้อมอยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับก็มีพวกพี่เฉียบนะครับแล้วก็พี่ปัตตภีสิทธิ์ขุนนะครับเป็นเทรนเนอร์นะครับแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนนะครับทางด้านเจ้ามหาหินเนี่ยนะครับกลับมาหายใจหลังจากหายไปนานนะครับก็มาแพ้ทางด้านเจ้า เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายแพ้วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับ ทางด้านมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์เนี่ยเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นนะครับนะก็ประเภท จิ้มท้องสับขาประเภทเดินเข้าหาแต่นะครับไฟล่าสุดต่อยโหนะดูว่าโดนอะไรก็เจ็บไปหมดนะครับนะโดนอะไรก็เจ็บไปหมดผมดูว่ากลับมาเป็นมวยคนจัดจริงแต่ว่าร่างกายยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับไฟนี้ทางด้านมหาหินนะครับจะพบกับทางด้านสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับโอ้นี่นะดาวรุ่งดวงใหม่เลยหรือชื่อเก่าก็ทางด้านเจ้าคอตต้านะครับเดชสิงห์ใต้นะครับหรือหงอคงกินสเปอร์นะครับ ก็ต่อยกันที่พิกัด114 ปอนด์เป็นนักชกจากภาคใต้ครับมาอยู่กับพี่แป๊ะมินบุรีนะครับช่วงหลังสดเหลือเกินประมาณ 8-9 ไฟไม่เคยแพ้เลยนะทางด้านเจ้าสายลุงนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมมีลูกไล่แขนมีลูกดักเสียบดักแทงนะครับแล้วก็ถือว่ากระดูกการผ่านมวยเป็นรองทางด้านมหาหินแต่นะครับได้เปรียบรูปร่างแล้วได้สดในดุ่มแน่นนะครับ 7-8 ไฟไม่เคยแพ้มาดูฟอร์มทางด้านสายลุงครับก็ชนะเพชรน้องฟาร์มจากติ๊กอุบลแล้วก็ชนะคะแนนนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับครั้งสุดท้ายชนะโรเล็กวอปัญญาไหวที่ตะวันนาบางกะปิครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันนะครับรุ่นพี่ก็มหาหินประเภทสับขาต่อยท้องต่อยหน้าเปิดเกมเข้าหาแล้วก็เป็นมวยของคนจัดแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยเป็นต่อแน่นอนนะครับสายลุงดูว่าสดขึ้นมาจริงแต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองเห็นชัดนะครับวันนี้ผมดูว่า ทีมงานพี่เดียทีมงานคนจัดน่าจะจัดให้เกิดครับไม่เกิดวันนี้ก็ต้องดับนะครับทางด้านเจ้ามหาหินครับเป็นมวยที่น่าเล่นนะครับนะวันนี้โอกาสเช็คบินสูงสับขาต่อยท้องต่อยหน้าเข้าไปต้นๆไปก่อนถ้าได้เปรียบก็อย่าลืมออกตัวบางทุนครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปที่มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับจะชนะสายลุง SP กันศาสตร์แปะมินบุรีนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นการชกระหว่างทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือว่าฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัด111ครับเป็นมวยจากสระบุรีครับซ้อมเกียรติจำรูนจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือตั้งรับหลักเหลี่ยมทรงมวยมีลูกปัดขาหลักเหลี่ยมครบเครื่องต่อยแล้วสวยงามครับแล้วก็ถือว่า เป็นมวยที่ เวลาออกอาวุธนี่เนียนตานะครับ3ฟอร์มหลังทางด้านเพชรเอกก็แพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มชนะมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ที่ราชดำเนินครั้งสุดท้ายแพ้โดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับที่ตะวันนาบางกะปิวันนั้นถือว่าต่อยกันพลิกกันไปพลิกกันมาครับดูนะครับคู่ขี้แล้วเป็นทางด้านเจ้า วันนั้นนะครับผมดูว่าชูสวนด้วยนะครับกรรมการผมจำติดตาเลยวันนั้นโดมทองแพ้นะแพ้เพชรเอกนะครับดูว่าตัดสินฐานสายตาหน่อยนะครับส่วนน้ำเงินครับก็ขุนศึกสอเตชพันธ์นะครับ111มวยจากสงขลาซ้อมค่ายสอเตชพันธ์นะครับนะก็ถือว่า เป็นนักชกรุ่นน้องช่วงหลังก็แพ้บ่อยนะครับต่อยมวยรอบปูนเสือไว้ไฟล่าสุดนะครับตกรอบประมาณรอบแรกนะครับทางด้านเจ้าขุนศึกนี่เป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดนะครับ แล้วก็เป็นมวยบู๊นะครับแต่ว่าทรงมวยนะครับนะดูว่าเสียเปรียบทางด้านเจ้าเพชรเอกเห็นชัดนะครับ ขุนศึกนี่3ฟอร์มหลังก็แพ้เพชรนำชัยแพ้เพชรนำชัยแพ้ทหารเอกนะครับที่ไอทางด้านตะวันนาบางกะปิครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันนะว่าดูว่ารุ่นพี่นะครับแข้งขวาฝีมือทรงมวยหลักเหลี่ยมดีกว่านะครับพอเบียดเข้าไปชนเข้าไปครับหลักเหลี่ยมทรงมวยนะครับทางด้านเจ้าขุนศึกสอเตชพันธ์ก็จะมีลูกจิ้มท้องสับขาเดินเข้าหาแต่ทรงมวยตั้งรับนะเพชรเอกได้ออกแข้งขวามีศอกสลับต่อยแล้วสวยงามครับคู่นี้เบียดเบียดกันไปทรงมวยนะครับถือว่าเพชรเอกนะครับเกียรติจำรูนครับจะชนะทางด้านขุนศึกสอเตชพันธ์นะครับเดินทางมาถึงคู่ที่3นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องมวยเด็ด7สีของผมนะครับนะผมก็จะได้วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็หาข้อมูลดีๆไว้ให้สมาชิกที่ชื่นชอบทางมวยไทย7สีนะครับวันหยุดของท่านนะครับนะก็เดินทางมาถึงคู่ที่3นะครับเป็นการชกระหว่างฝ่ายแดงนะครับ พลังบุตรวอสันใต้หรือว่าพลังบุตรหมวดดับลำปางนะครับ130 ปอนด์นะครับเป็นมวยจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อม วิทยาลัยลำปางนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดหรือไม่ค่อยได้พูดนะครับก็มี ติดขัดบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะสมาชิกนะครับนะต่อไปก็จะได้มาวิเคราะห์วิจารณ์ ให้ทุกอาทิตย์นะครับก็อาจจะคล่องตัวกว่านี้นะครับ พลังบุตรนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นเป็นมวยขวานะครับออกแข้งแล้วฝีมือมีลูกไล่แขนมีศอกนะครับเป็นมวยเข่าในนะครับ ก็ครบเครื่องนะครับช่วงหลังก็ถือว่าหมวดดับลำปางนี่ก็ทำมวยดีนะครับทำมวยออกมาแต่ละตัวทำมวยแข็งแรงนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ส่งไอ้เจ้าอะไรนะจำไม่ได้ก็ชนะไปนะครับอาทิตย์นี้ก็ส่งพลังบุตรมา ฟอร์มทางด้านพลังบุตรนะครับก็ชนะประตักเอกบางค้าข้าวชนะนอกธนเพชรสุพรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็ชนะยอดสุริยาตอริโยธาที่เชียงรายนะครับนะวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะมีเสียงไก่นะครับวันนี้ผมก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ที่ซุ้มไก่นะครับอาจจะมีเสียงไก่เข้าไปนะครับก็มวยไทยไก่ชนนะครับของคู่กันนะครับเราเลือดนักสู้อยู่แล้วนะครับนะต้องคู่กันนะครับมา คู่ส่วนน้ำเงินครับเพชรดำพอเจริญแพทย์130มวยจากสระบุรีนะครับซ้อมที่พอเจริญแพทย์รูปร่างดีครับเป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีฝีมือทรงมวยนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงครับนะก็ถือว่ามาตรฐานมวยเนี่ยไม่สบายใจนะครับทางด้านเจ้าเพชรดำแต่เวลาต่อยนี่ก็จะโดนปล่อยข่าวอยู่เรื่อยเลยนะครับทางด้านเพชรดำฟอร์มทางด้านเพชรดำก็ชนะยอดสุริยาชนะซันโวแพ้เพชรนาเคียนนะครับที่หมอชิดนะครับคู่นี้ก็เทียบฟอร์มกันนะครับก็โอ้โหรักพี่เสียดายน้อยเลยนะครับก็ทางด้านฝีมือมวยทรงมวยเนี่ยเพชรดำนะครับตั้งรับออกแข้งขวามีศอกนะครับครบเครื่องส่วนทางด้านพลังบุตรก็จะเดินเข้าหาปั้มรัดมัดตีนะครับเดินเข้าไปชนเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับหัวจิตหัวใจทางด้านพลังบุตรเนี่ยจะดีกว่านะครับแล้วก็เล่นแล้วสบายใจกว่านะแพ้ชนะได้แต่ว่าทรงมวยเนี่ยต้นๆเนี่ยเป็นรองทางด้านเจ้าเพชรดำแน่นอนแต่ลูกเบียดลูกชนครับจิ้มท้องเข้าไปฟันเข้าไปขึ้นคอเข้าไปมีลูกยัดไส้นะครับโดนเข้าไปยุบได้นะครับนะก็คู่นี้ไปที่พลังบุตรบวชดับลำปางครับจะชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์อย่าลืมนะครับไปปลายนะครับไปปลายนะครับคู่นี้ส่วนคู่เอกครับเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับเป็นการชกระหว่างวินมรัตนบัณฑิตนะครับก็มวยจากบ้านผมอ่ะหรือชื่อเก่าเพชรอัศวินนะครับศิษย์สารวัตรเสือรู้ว่าโรงเรียนเมืองพญาแลสมัยก่อนผมเคยถอดมงคลอยู่ตอนมาต่อยอยู่ไอ้แพทย์กษานะครับก็ ไฟนี้วินนะครับต่อยที่พิกัด128 ปอนด์นะครับก็เป็นมวยศาสตร์แข้งนะครับช่วงหลังก็ถือว่าแพ้บ่อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ร่างกายโดนหนักๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นมวยประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับแล้วก็เข่าในนะครับก็ถือว่าครบเครื่อง ฟอร์มนี่ก็แพ้ต้มยำกุ้งแพ้พันศักดิ์แพ้น็อกดีเซลร้อยเหรียญธนวัฒน์นะครับไฟล่าสุดโดนนิดเดียวนะครับทิ้งตัวนะครับดูว่าร่างกายช่วงหลังไม่ดีนะครับส่วนน้ำเงินรับแรมบองรีซอร์การค้าเป็นมวยเตี้ยสั้นนะครับต่อย128มวยลำปูนนะครับก็เป็นมวยประเภท ต่อยท้องต่อยหน้าประเภทหมัดเท้าเข่าศอกครบแต่ว่าทรงมวยไม่มีตำรานะครับก็ฟอร์มทางด้านแรมบองนี่ก็ชนะ1พิชิตแพ้เจ้าเสือใหญ่แพ้มังกรทองประเภทนะครับโทษทีประเภทแย่งกันเกิดเลยนะครับคู่นี้นะครับนะกูดูว่าฝีมือทรงมวยเนี่ยต่อยช่อง7นะครับดูว่าทางด้านวินมรัตนบัณฑิตเนี่ยจะทรงดีกว่านะครับจะพลาดก็พลาดโดนต่อย ท้องแล้วก็ต่อยหน้าโดนหมัดนับน็อกไปแต่ทางด้านเจ้าแรมบองเนี่ยนะครับผมดูว่า มัน5ยกนะครับนะมาตรฐานดีกว่านิดนึงนะครับมันมีลูกหนักแล้วก็เวลามวยเป็นรองก็ราคาไม่ไปครับเพราะว่าเจ้าทางด้านแรมบองเนี่ยเป็นมวยหมัดหนักมีศอกนะครับเป็นมีลูกหนักตลอดเวลานะครับคู่ต่อสู้นี่ทำราคาก็ไม่ไปผมออกรองครับนะผมถึงวัน ผมไม่รู้นะครับว่าใครเป็นต่อแต่ผมดูว่าผมชอบทางด้านแลมบองผมดูว่าแลมบองน่าจะเป็นรองนะครับถึงวันนะครับเพราะว่าทรงมวยทางด้านวินจะดีกว่าหน่อยคู่นี้ชอบไปที่แลมบองรีซอร์การขาครับจะชนะวินมรัตนบัณฑิตนะครับนี่คือวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีล่วงหน้าครับประจำวันอาทิตย์ที่11ธันวาคม 2565 นะครับก็วิเคราะห์วิจารณ์ครบ 4 คู่แล้วก็จะมาสรุปมวยรักมวยชอบไว้ให้แฟนคลับที่กดติดตามผมนะครับก็อาทิตย์นี้ก็ถือว่ามวยถือว่าใช้ได้นะครับนะจัดไม่ห่างนะครับจัดไม่ห่างมองเห็น มองได้เปรียบ ไม่เท่าไหร่นะครับมองได้เปรียบไม่เท่าไหร่เอ้าผมว่า จัดให้เกิดนะมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับวันนี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับผมดูว่าหน้าเสือวันนี้ต้องจัดให้เกิดนะครับแต่ต่อยไฟล่าสุดนี่ผมไม่ชอบเลยนะผมสัญญาว่าผมจะไม่เล่นแต่ให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยผมดูว่ามันเทียบฟอร์มกับทางด้านเจ้ามหาหินกับสายลุงเนี่ยฝีมือทรงมวยเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับนะแต่อย่าลืมนะครับรุ่นน้องนี่โอกาสพลิกได้ครับต้นๆไปที่มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับจะชนะสายลุง SP การศาสตร์แปะมินบุรีแล้วอีกคู่ครับชอบฝีมือนะครับประกันหมัดดูว่าหลักเหลี่ยมทรงมวยถ้าแพ้พลิกก็แพ้พลิกราคาแพงครับชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนครับจะชนะขุนศึกสเตชพันธ์นี่คือมวยรักมวยชอบ2คู่นะครับมวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากองค์กรของผมด้วยนะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893ครับเปิดบริการทุกวันนะครับนะก็อย่าลืมนะครับก็ทัก ID Line มาสอบถามได้พูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวช่องจะบินนะครับนะก็แล้วก็ ฝากตัวช่วยมวยตู้นะครับผ้าสดติดขอบเวทีครับ ก็ เล่นมวยเป็นอาชีพนะครับอยู่ทุกเวทีนะครับนะเดินทางไปเองทุกเวทีเดินทางไปทำงานทุกวันนะครับไม่ใช่หูก๊อฟนะครับมีตัวตนจริงนะครับก็อย่าลืมนะครับนี่ ID เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์สมัครหู 064 873 5344 064 873 5344 นะครับแล้วก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับรายวันรายอาทิตย์รายเดือนนะครับชอบแบบไหนทักกันเข้ามานะครับก็อาทิตย์นี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กำลังใจมวยหูโอเล่888ด้วยนะครับนะก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ